Swift 1.2 GLX นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของรถปี 17 สีดำนะคะ สวยมากๆ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ หมาดๆลูกค้านำมาขายที่ร้านนะคะ ใครสนใจแล้วก็มาหา Swift สีดำแบบนี้มาดูได้เลยนะคะ นี่ สวยมากเดิมๆทั้งคันแน่นอนค่ะคันนี้นี่ลูกค้านำมาขายเองกับทางร้านเลยนะคะ ทางร้านรับซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหา Swift ถูกๆนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ ลูกค้าจะได้รถเก๋งมินิน่ารักแบบนี้ไปขับเลยนะคะ Swift สีดำค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูในส่วนของภายในกันนะคะ ภายในนี่ฟังก์ชันครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดเครื่องเสียงแอร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้พวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำเรียบร้อยนะคะคันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะกุญแจแบบ keyless ค่ะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นกุญแจให้อีกดอกนึงนะคะ ปุ่ม push start ค่ะ ลูกค้าแบบ มองหา Swift ขับเล็กๆ น่ารักสีดำแบบนี้นะคะ สามารถมาออกกับโชว์รูมเราได้เลยนะคะ เพราะว่าสวยมากๆ นี่เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของด้านหลังกัน นี่ด้านหลังของเรานะคะ อันนี้จะเป็นม่านนะคะ เก็บของเก็บกระเป๋าต่างๆได้นะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ ในส่วนคันนี้ใครแบบกระเป๋าเดินทางใหญ่ ๆ อะไรแบบนี้ สามารถพับเบาะแล้วก็วางของได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ Swift คันนี้เบอร์โทร 0898655888 นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์เบอร์โทรด้านล่างก็ได้ค่ะ